ต้นสังกัดคอนเฟิร์ม ไอยู อีจงซอก สานสัมพันธ์รักจากคนสนิทสู่คำว่าแฟน เรียกได้ว่าทำเอาหนุ่มสาวอกหักกันเป็นแถว หลังจากสำนักข่าวดิสแพทสื่อชื่อดังของเกาหลีใต้ที่มาประกาศข่าวเด็ดของคนในวงการบันเทิงในช่วงใกล้ๆปีใหม่ให้แฟนๆได้ใจหายเล่นกันนั้น ปีนี้ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกัน เพราะหวยมาออกที่คู่รักของซุปตาดังอย่างไอยูและอีจงซอกนั่นเอง โดยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาดิสแพทได้ออกมาเปิดเผยว่าอีจงซอกนักแสดงหนุ่มชื่อดังกำลังพัฒนาความสัมพันธ์อยู่กับไอยูศิลปินสาวมากความสามารถ โดยทั้งคู่ได้คบหากันมาเป็นเวลา สี่ เดือนแล้วสำหรับเรื่องนี้ทางต้นสังกัดของอีจงซอกได้ออกมาแถลงยืนยันแล้วว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องจริง โดยทั้งคู่มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน และกำลังพัฒนาความสัมพันธ์จากคนสนิทมาเป็นคนรัก เป็นการคบหากันอย่างจริงจัง และได้โปรดสนับสนุนความสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วย ส่วนทางด้านต้นสังกัดของไอยูก็ได้แสดงความคิดเห็นในภายหลังว่าทั้งคู่กำลังก้าวข้ามจากการเป็นคนสนิทไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยเช่นกัน โดยไอยูและอีจงซอกรู้จักกันมาร่วม สิบ ปี ตั้งแต่เป็นพิธีกรในรายการอินกิกาโย รายการเพลงชื่อดัง และเมื่อเวลาผ่านไปมิตรภาพนี้ก็ได้พัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกว่านั้น นอกจากนี้ดิสแพทยังรายงานอีกว่าทั้งคู่ฉลองวันคริสต์มาสด้วยกันที่นาโกย่าประเทศญี่ปุ่น โดยพวกเขาพักผ่อนเป็นเวลา สาม วันที่รีสอร์ทสุดหรู ว่ากันว่าวันหยุดสุดพิเศษนี้ถูกวางแผนเป็นการส่วนตัวโดยอีจงซอก แม้ว่าทั้งคู่จะแยกย้ายกันเดินทาง แต่ทางดิสแพทก็ยืนยันได้ว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันอย่างแน่นอน เพราะพวกเขามีไอเทมคู่ทั้งแว่นตากันแดดและการใช้กระเป๋าแบบเดียวกัน โดยจากแหล่งข่าวที่ไม่ได้ระบุชื่ออ้างว่าครอบครัวของทั้งสองคนรับรู้ถึงความสัมพันธ์นี้ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาไอยูได้ไปร้องเพลงที่งานแต่งของน้องชายอีจงซอก และช่วงวันหยุดคริสต์มาสอีจงซอกก็ยังเชิญน้องชายของไอยูมาร่วมพักผ่อนด้วยกัน ซึ่งนอกจากนี้ชาวโซเชียลก็ยังสังเกตได้ว่าอีจงซอกเคยเอ่ยถึงบุคคลหนึ่งโดยไม่เผยชื่อ ขณะขึ้นรับรางวัลในงาน เอ็ม บี ซี Drama Awards สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา โดยกล่าวขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันในเวลาที่ยากลำบาก ซึ่งเขานั้นชอบและนับถือบุคคลนี้มากๆ เป็นเหตุให้หลายคนนั้นคาดการณ์กันว่าบุคคลดังกล่าวคือไอยูนั่นเอง ซึ่งอย่างไรแฟนๆทั้งคู่ก็ต่างพากันยินดีกับความรักครั้งนี้ไม่น้อย และต่างพากันย้อนดูโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ในช่วงที่ทำงานด้วยกันอีกหลายโมเมนต์เลยล่ะค่ะ ถึงแม้เหล่าแฟนๆจะอกหักกับการประกาศข่าวเด็ดในครั้งนี้ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่เลยทีเดียว